ครับสวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ได้รับหนึ่งคำถามนะครับว่าอยากจะทราบในส่วนของการอัปโหลดรูปภาพนะครับขึ้นไปที่เว็บไซต์ของตัวเองอย่างไรนะฮะซึ่งมันก็จะมีอยู่หลายๆวิธีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ นะครับแต่อันดับแรกนะครับขอแนะนำว่าใครที่อยากจะดูวิธีการต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีหัวข้อจากการถูกถามเข้ามานะครับทางหน้าเว็บบ้างนะครับหรือ ทาง อีเมลบ้างนะครับก็สามารถส่งคำถามนะครับว่าอยากจะทราบเรื่องไหนอยากจะให้ทำวิดีโอตัวไหนนะครับจะได้ตรงจุดในการทำได้ด้วยนะครับก็ หรือมาพิมพ์ในส่วนของ ข้อความนะครับฝากคำถามไว้ที่หน้านี้ก็ได้เลยนะครับ ktthaiweb.com ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวทางทีมงานเข้ามาดูนะครับก็จะทำวิดีโอไว้ให้แล้วก็อัพไว้ในหัวข้อต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับอันดับแรกมาที่เว็บไซต์ของเรานะครับของแต่ละท่านก็มาคลิกตรงเข้าว่าเข้าสู่ระบบ นะครับแล้วก็ใส่รหัส ผ่านของตัวท่านเข้าไปนะครับแล้วก็ชื่อผู้ใช้ นะครับถ้าใส่ผิดมันก็จะไม่ผ่านนะครับ ดังนั้นรหัสต้องถูกต้อง โอเคหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับหลังเว็บของเราทุกครั้งผมก็จะแนะนำว่าต้องเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับขึ้นมาเพื่อ ทำการดูการเปลี่ยนแปลงหรือดูสิ่งที่เราตกแต่งไปเนี่ยนะครับมันตรงกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับนี่คือหน้าเว็บไซต์ของแต่ละท่านนะครับที่ได้มีการสั่งซื้อเข้ามาเราซึ่งทางทีมงานก็จะตกแต่ง นะครับไว้ให้กับแต่ละท่านเบื้องต้นไว้แล้วนะครับก็หน้าตาจะประมาณนี้ซึ่งท่านก็สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของรูปแบบหน้าตาของเว็บของท่านได้ตามสไตล์ของตัวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเพิ่มนะครับสื่อต่างๆ ซึ่งวิธีการเพิ่มสื่อนะครับ สมมุติว่าท่านอยากจะสร้างนะครับก็มาที่เรื่องแล้วก็เขียนเรื่องนะครับ กิจกรรมสักอย่างหนึ่งนะครับขึ้นมา กิจกรรมนะครับ สังเกตดูพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2ส่วนส่วนในการเพิ่มข้อความเพิ่มรูปนะครับต่างๆก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับให้คลิกตรงนี้นะครับ Visual หรือ ใครที่ต้องการวางโค้ดนะครับก็จะมาที่ในส่วนของ HTML นะครับก็คือจะเป็นหน้าของการวางโค้ด นะครับบางคนอาจเอ๊ะทำไมวางแล้วมันไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะมีการสงสัยนะครับต้องสังเกตดูในส่วนของ2ตัวนี้นะครับว่าถูกติ๊กอยู่ในส่วนไหนนะครับ หลังจากที่เราพร้อมที่จะเอารูปมาแล้วเนี่ยนะครับวิธีการเพิ่มมันก็จะมี2ส่วนส่วนที่1นะครับ เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค คราวนี้นะครับก็มาที่ ในส่วนที่เราเก็บรูปไว้นะครับว่าเราเก็บไว้ที่ไหนในไดรฟ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ของเรานะฮะในส่วนนี้ผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับผมจะเพิ่มรูปนี้ครับ หรือจะเพิ่มหลายๆรูปนะครับ ผมก็จะ เลือกรูปก่อน บางคนเพิ่ม3รูปเลยก็กด Ctrl ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ เลือกเอาเมาส์ไปชี้เลือกรูปที่เราต้องการที่อยากจะ เพิ่มเข้าไปในเว็บของเรา นะฮะเสร็จแล้วนะครับขึ้นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับก็ กดเมาส์นะครับ คลิกซ้ายนะครับค้างไว้ แล้วก็ลาก มาที่ตรงพื้นที่ใส่ไฟล์สื่อนะครับแล้วก็ปล่อย เห็นไหมฮะ วิธีนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็เร็วสะดวกด้วยนะครับ พอเราต้องการที่อยากจะเพิ่มรูปที่เราอัปโหลดขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราก็มาเลือกรูปที่เราต้องการที่จะอัปโหลดสมมติผมเพิ่มรูปนี้นะครับ หรือจะเพิ่มทั้ง3รูปเลยก็ กด Ctrl ค้างแล้วก็ติ๊กเหมือนตอนที่เราลากเข้ามานะครับแล้วก็มาคลิกตรงคำว่าใส่ลงในเรื่องนะครับ รูปทั้งหมดก็จะมาเห็นไหมฮะ ตัวนี้คือการเอารูปมาใส่ไว้ในเว็บของเราก็คือจากการอัปโหลดของเรานะครับแต่ถ้าเกิดบางคนบอกมีรูปจากที่อื่นเข้ามานะครับต้องการเอารูปจากที่อื่นเข้ามาก็สามารถทำได้นะครับ ค้นหารูปนะครับ เป็น ผลไม้สมมุตินะครับ ผลไม้ นะครับ เราก็มาหาได้นะครับดูจากตรงนี้นะครับค้นหารูปผลไม้ที่สวย นะครับดูสมมติกล้วยนะครับถ้าต้องการที่จะเอากล้วยก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ คัดลอกรูปภาพ อีกวิธีหนึ่งก็คือไปเอารูปมาจากเว็บอื่นแล้วคลิกขวาแล้วก็วาง นะครับ คลิกขวาแล้ววางหรือ Ctrl นะครับ Ctrl V ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะตัวที่เรา Copy มามันก็จะถูกวางพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ เผยแพร่ครับ ดูการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ตรงไหน เห็นไหมฮะ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ กิจกรรม หรือหน้าตรงที่เราต้องการที่อยากจะให้มันไปโชว์นะครับก็อยู่ที่ ความต้องการนะครับในการออกแบบของตัวเราด้วยนะครับอย่างไรโอเค นะครับวิธีการเพิ่มรูปก็จะมีอยู่2วิธีก็คือเพิ่มจากเว็บของเรานะครับหรือไปเอามาจาก เว็บไซต์ต่างๆที่เขามีการอัปโหลดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับหรือเอามาจาก Facebook นะครับจาก Google อะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะฮะโอเควิธีการเพิ่มรูปแบบนี้ก็ง่ายๆครับ ก็ออกแบบจัดเรียงให้มันดูสวยงามหน่อยก็แล้วแต่นะครับ เอาเมาส์คลิก แล้วก็ enter นะครับเคาะลงไป จะใส่ข้อความอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ต้นไผ่อะไรเงี้ยครับก็สามารถทำได้หมด เสร็จแล้วก็อัปเดต เราเปลี่ยนหน้าตรงนี้นะครับแล้วกลับมาดู โอเคไหมฮะ ทุกสิ่งที่เราต้องการก็จะ เหมือนกันกับหลังร้านหลังจากที่อัปเดตเสร็จนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเพิ่มอัปโหลดนะครับ รูปก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ก็ขอโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการตกแต่งเว็บนะครับ สวัสดีครับ